สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลานเซียนหยูหรี่ตาลงเล็กน้อยพยักหน้าแล้วพูดว่า นอกเหนือจากการปล้นแล้วโจรสลัดยังมีวิธีอื่นในการเอาชีวิตรอดหรือไม่ หลิวกุยจิงกล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้ว พวกเขาพึ่งการปล้นในความเป็นจริง การปิดล้อมของสหพันธ์โต้หลัวต่อเรานั้นมีอยู่ในดาวเคราะห์ที่อยู่ภายใต้เขตอำนาจของสหพันธ์เท่านั้นสิ่งนี้บังคับให้เราหันออกไปข้างนอกและปล้นเผ่าพันธุ์อื่นก็แปลว่าสหพันธ์ทำให้โจรสลัดระหว่างดวงดาวปล้นเผ่าพันธุ์อื่นใช่ไหมหลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย หลิวกุยจิงกล่าวว่าจริงๆแล้วโจรสลัดระหว่างดวงดาวไม่เพียงขายทรัพยากรเท่านั้นแต่ยังขายสติปัญญาด้วยสหพันธ์โต้หลัวและดาวสวรรค์มีการทำธุรกรรมกันอยู่เสมอมิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งของสหพันธ์คงจะไม่ยากที่จะทำลายดาวสวรรค์เมื่อฟังสิ่งที่เขาพูดหลานเซียนหยูทันใดนั้นไม่รีบร้อนที่จะลงจากเรือรบอีกต่อไปแต่ถามอย่างสงสัยว่า เจ้าช่วยบอกข้าให้เจาะจงมากขึ้นได้ไหมว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนคืออะไร หลิวกุยจิงกล่าวว่า กาแล็กซี่ที่ดาวสวรรค์ตั้งอยู่นั้นค่อนข้างพิเศษเจ้าสามารถเข้าไปในช่องว่างนั้นด้วยการกระโดดเข้ารูหนอนดังนั้นสำหรับโจรสลัดระหว่างดวงดาวดาวสวรรค์ก็เปรียบเสมือนดินแดนบริสุทธิ์มีรูหนอนมากมายที่เชื่อมต่อกับดาวสวรรค์ และสหพันธ์ได้ปิดกั้นไว้เพียงบางส่วนเท่านั้นคิดอย่างรอบคอบแบบนี้ข้าก็คิดว่าในแง่หนึ่งดาวสวรรค์ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์โต้หลัวแม้ว่าโจรสลัดระหว่างดวงดาวการปล้นทุกที่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาไม่ฆ่าคนหลังจากการปล้นหรือจับนักโทษขายเป็นทาสเพื่อขอให้เจ้านายจ่ายเงินเพื่อไถ่ถอนพวกเขาจริงๆแล้วหายากมากจะมีโจรสลัดดุร้ายเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำอย่างนั้น
หลังจาก
เมื่อข้าค้นพบสิ่งนี้ข้ารู้สึกว่าโลกของโจรสลัดไม่ได้แตกต่างกันมากนักความโกลาหลข้าสังเกตสิ่งนี้มาหลายทศวรรษแล้วและตระหนักรู้เรื่องนี้มากขึ้นนอกจากนี้แม้ว่า จะมีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดมากมายจากดาวเคราะห์ต่างดาวบนดาวสวรรค์แต่ราชาโจรสลัดทั้งเจ็ดก็ยังเป็นมนุษย์อยู่เสมอสิ่งนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานานนับพันปี ราชาโจรสลัดก็เปลี่ยนไปเช่นกันแต่ประชากรต่างชาติหรือคนต่างเผ่าพันธุ์ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เป็นราชาโจรสลัดเจ็ดคนนี้เลย และสิ่งที่เจ้าเพิ่งถามข้าคือหนทางเอาชีวิตรอด ของโจรสลัดระหว่างดวงดาว นอกจากการปล้นและขายทรัพยากรแล้วโจรสลัดระหว่างดวงดาวยังมีของขายอย่างอื่นด้วยเช่นสติปัญญาโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ในเรื่องนี้ข้าก็มีความคิดรอบคอบเช่นกันกลุ่มโจรสลัดของเราบนดาวสวรรค์เหตุใดจึงต้องการข้อมูลมากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวเพื่อจุดประสงค์ในการปล้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลแต่ราคาของข้อมูลจะต้องสูงกว่าทรัพยากรซึ่งก็คือมันไม่สมเหตุสมผลเล็กน้อย ถัดไปหากเจ้าคิดให้รอบคอบข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวมีประโยชน์กับใครมากกว่ากันไม่ต้องสงสัยเลยว่าสหพันธ์โต้หลัวซึ่งขยายและครอบครองดาวทรัพยากรและดาวบริวารอย่างต่อเนื่องในแง่หนึ่งดาวแห่งสวรรค์กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องให้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกภายนอกแก่สหพันธ์โต้หลัว ข้อมูลนี้สามารถช่วยให้สหพันธ์ดำเนินการล่าอาณานิคมระหว่างดวงดาวได้ดีขึ้น ข้าคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเขาต้องการทำดังนั้นข้าจึงสงสัยมาโดยตลอดว่า สหพันธรัฐโต้หลัวและดาวแห่งสวรรค์มีรูปแบบการทำงานร่วมมือกันบางอย่าง อาจมีกองกำลังขนาดใหญ่จากสหพันธรัฐโต้หลัวซ่อนอยู่เบื้องหลังดาวแห่งสวรรค์แน่นอน ข้าสามารถติดต่อได้ดูได้ทั้งหมดที่ข้าเห็นคือพื้นผิวของมัน มันเป็นจินตนาการของข้าเองทั้งหมด ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจ หลังจากได้ยินคำพูดของหลิวกุยติงแล้วหลานเซียนหยูก็อดไม่ได้ที่จะมองเขาด้วยความชื่นชมโจรสลัดที่ฉลาดนั้นหาได้ง่ายแต่โจรสลัดที่คิดเก่งแบบนี้อาจหาไม่ได้ง่ายๆ หากทว่าดาวแห่งสวรรค์และสหพันธ์โต้หลัวร่วมมือกันจริงๆมันจะเกินจินตนาการของเขา เขายังคงจำฉากที่เขาเผชิญเมื่อยังเป็นเด็กได้อย่างชัดเจนในเวลานั้นเขาและแม่เกือบตายด้วยน้ำมือของโจรสลัดระหว่างดวงดาวบนดาวแห่งคนบาปหรือดาวแห่งสวรรค์โจรสลัดเหล่านั้นโหดร้ายและกล้าหาญอย่างยิ่ง แต่ความสงสัยของหลิวกุยชิงยังไม่ใช่เรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่สหพันธ์โต้หลัวจะเชื่อมโยงหรือแม้กระทั่งร่วมมือกับดาวแห่งสวรรค์ในระดับหนึ่งหลานเซียนหยูพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ลงจากเรือรบกันเถอะเราจะไปแลกเปลี่ยนกัน เขาไม่ตอบสนองต่อคำพูดของหลิวกุยติงแต่เป็นการดำเนินการกระทำของตนต่อไปในครั้งนี้โดยตรง หลิวกุยติงมีไหวพริบและไม่ได้พูดอะไรอีก เขาเพียงพูดสิ่งนี้เพียงเพื่อให้ตัวเองมีความหมายมากขึ้นเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันนี่ก็เป็นบททดสอบเพื่อทดสอบต้นกำเนิดของโจรสลัดหน้าใหม่เหล่านี้ด้วย เสียงของหนุ่มๆแต่ให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เป็นเด็กเลย นี่คือความรู้สึกของหลิวกุยติงเกี่ยวกับคนคนนี้ แน่นอนว่ามีรถรออยู่ข้างนอกอยู่แล้วเห็นได้ชัดว่าดาวดวงนี้ไม่เหมาะสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ แต่สิ่งเดียวที่ยังยอมรับได้ก็คือแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงนั้นมากกว่าดาวแม่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า เมื่อเดินจะรู้สึกหนักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบใดๆ ชุดต่อสู้ที่สวมใส่โดยหลานเซียนอยู่และคนอื่นๆสามารถอยู่รอดในอวกาศได้ในช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขาสามารถเดินทางในสภาพแวดล้อมดังกล่าวได้ ด้วยหมวกนิรภัยที่สามารถเปลี่ยนออกซิเจนได้ รถคันนี้เป็นรถติดตามดาวเคราะห์ที่เรียบง่ายมาก การเชื่อมต่อของแทร็กช่วยให้ผู้คนถูกนำเข้าสู่การแลกเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ดังที่หลิวกุยติงพูดไว้ก่อนหน้านี้ สถานที่แห่งนี้ดูรกร้างเกินไปเล็กน้อย พวกเขาเป็นกลุ่มเดียวบนรถรางดาวเคราะห์ที่สามารถรองรับคนได้หลายร้อยคน ในเวลาเดียวกันไม่พบโจรสลัดคนอื่นๆเลย นั่งอยู่บนรถรางและมองดูบรรยากาศภายนอกสิ่งแรกที่เขารู้สึกคือมันถูกทิ้งร้าง พื้นผิวบนโลกโดยทั่วไปเป็นสีเหลือง แต่สถานที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยหิน และไม่มีร่องรอยของดิน เมื่อมองจากพื้นผิวโครงสร้างภายในของชั้นหินเหล่านี้ มองไม่เห็นเลย สำหรับภารกิจของทีมปีกสวรรค์ สามสิบสาม ปัญหาใหญ่ที่สุดในภารกิจของทีมนี้ คือต้องค้นหาว่ามีโลหะหายากสะสมอยู่มากเท่าใดบนโลกใบนี้ และมีโลหะบนโลกใบนี้เหลืออยู่บ้างไหม นั่นคือปัญหาของภารกิจนี้ หากพวกเขาไม่พบโลหะหายากใดๆ ภารกิจก็จะสิ้นสุดลงตามธรรมชาติ และภารกิจจะไม่เสร็จสิ้น คราวนี้เสียเวลามาทั้งหมดโดยเปล่าประโยชน์ แต่ในทางกลับกันเป็นเพราะมีความเสี่ยงดังกล่าว ที่ทำให้ความเสี่ยงของงานนั้นไม่มากนัก หลังจากประสบการณ์ต่อสู้และความเสี่ยงบนดาวหลงหยวน การสนับสนุนเรือรบที่จำเป็นสำหรับภารกิจนี้ หลานเซียนหยูก็ตัดสินใจรับภารกิจนี้ ซึ่งอาจไม่ถูกต้อง แต่อย่างน้อยการเดินทางระหว่างดวงดาวก็สามารถให้ประสบการณ์แก่เขาได้บ้าง เขามีแผนที่จะใช้รูปร่างของโจรสลัดไปชั่วคราวด้วย ครั้งนี้ก็เป็นความพยายามเช่นกันดังนั้น แม้งานจะไม่สำเร็จแต่ก็ยอมรับได้ตราบเท่าที่มีบางอย่างได้รับท้ายที่สุดยังมีเวลา ดาวเคราะห์ดวงนี้ได้รับการตรวจสอบสัญญาณของโลหะหายากแล้วหรือยัง หลานเซียนหยูถามหลิวกุยติงที่อยู่ข้างๆเขา หลิวกุยติงขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแต่โดยทั่วไปแล้วดาวเคราะห์น้อยที่ไม่อันตรายควรได้รับการสำรวจพวกมันไม่ได้รับการพัฒนาอาจเป็นเพราะพวกมันยังไม่ถูกค้นพบอย่างน้อยก็บนพื้นผิวของโลกพวกเขายังไม่พบโลหะหายากใดๆงั้นเหรอหลานเซียนหยูพยักหน้าเล็กน้อยดวงตาของเขาหันไปหาถังยูเก๋ออย่างเงียบๆตั้งแต่เข้ามาในรถถังยูเก๋อก็หลับตาเธอรู้สึกเงียบๆทุกสิ่งภายในโลกภายนอกผ่านการเหนี่ยวนำธาตุสีทองของเธอเมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของหลานเซียนหยูถังยูเก๋อก็ค่อยๆลืมตาขึ้นและเสียงที่มีเพียงหลานเซียนหยูเท่านั้นที่ได้ยินก็ดังขึ้นในหูของเขา ธาตุดินมีความอุดมสมบูรณ์มากและการก่อตัวของหินก็หนาและแข็งหลังจากที่ได้นกแห่งความโกลาหลหยินหยางแล้วข้าก็เข้าใจธาตุทั้งห้าได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้ามั่นใจว่าอย่างน้อยก็ไม่มีธาตุโลหะในแนวหินที่อยู่ด้านล่างราวร้อยเมตรอย่างน้อยก็ที่นี่และกลุ่มหินนี้แยกได้ดีมาก หากเราต้องการที่จะค้นพบมันจริงๆเราต้องตรวจจับให้ลึกกว่านี้ข้าต้องใช้เวลาในการเดินบนโลกใบนี้หลานเซียนหยูพยักหน้าเล็กน้อยและยกนิ้วให้ถังยูเก๋อวิญญาณยุทธการต่อสู้กีเรนที่พัฒนาแล้วของถังยูเก๋อเป็นเพียงเครื่องตรวจจับตามธรรมชาติของธาตุทั้งห้าซึ่งมีประโยชน์มากกว่าการนำทางใดๆ ไม่มีคำตอบเพราะการฝึกฝนพลังวิญญาณของหลานเซียนโหยยังไม่สามารถถ่ายทอดเสียงประเภทนี้ได้และอย่างน้อยเขาก็ต้องอยู่ที่ระดับวงแหวนที่หกถึงจะทำได้ ทิวทัศน์โดยรอบเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันในตอนแรกมันเป็นสีดำสนิท ยานสำรวจดาวเคราะห์ได้เข้าไปในถ้ำแล้วผ่านไปสักพักบริเวณโดยรอบก็สว่างขึ้นนี่คือช่องโลหะที่ลงไปตามแนวทะแยงมุมไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาได้เข้าสู่ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงแล้ว รถรางหยุดที่สถานที่ที่คล้ายกับชานชาลา หลิวกุยติงเป็นผู้นำและทุกคนก็ลงจากรถและเข้าไปในลิฟต์ขนาดใหญ่ หลิวกุยติงกระซิบว่าเพราะว่านี่เป็นศูนย์กลางการค้าขายเท่านั้นนอกจากการแลกเปลี่ยนแล้วยังไม่มีสถานบันเทิงอีกด้วยไม่มีแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยดังนั้นพวกโจรสลัดจะออกและกลับไปยังเรือรบอวกาศหลังจากการทำธุรกรรมเสร็จสิ้นแต่โรงงานดัดแปลงเรือรบอวกาศที่นี่ว่ากันว่าก้าวหน้ามากและเรือรบของกลุ่มโจรสลัดหลายกลุ่มก็ได้รับการดัดแปลงที่นี่ แต่ต้นทุนก็สูงมากเช่นกันร้านเซนยูกล่าวว่า ความสำคัญของการมีอยู่ของการแลกเปลี่ยนประเภทนี้คืออะไร ไม่สามารถซื้อขายภายในดาวสวรรค์ได้ ใครจะเป็นผู้จัดการการแลกเปลี่ยนดังกล่าวหรือกุยติงกล่าวว่าการแลกเปลี่ยนที่นี่ได้รับการจัดการร่วมกันโดยทั้งเจ็ดราชาโจรสลัดดังนั้นจึงแสดงความเจตจำนงของราชาโจรสลัดทั้งเจ็ดด้วยนั่นเป็นสาเหตุที่ไม่มีใครกล้าก่อปัญหาที่นี่ เหตุผลหลักในการสร้างการแลกเปลี่ยนภายนอกก็คือ บางสิ่งไม่เหมาะสำหรับการซื้อขายภายในดาวสวรรค์เช่นสินค้าอันตรายบางชนิดมีอยู่คล้ายกับไวรัสเอเลี่ยนและซูเปอร์ระเบิดนอกจากนี้การแลกเปลี่ยนภายนอกประเภทนี้ยังเหมาะสำหรับการทำธุรกรรมโดยกลุ่มโจรสลัดระดับสูงเท่านั้นโดยเฉพาะกลุ่มโจรสลัดที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ราชาโจรสลัดทั้งเจ็ดโดยตรงนั้นเต็มใจที่จะค้าขายที่นี่มากกว่ามันสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับพวกเขาในเวลาเดียวกันเนื่องจากไม่มีค่าธรรมเนียมแลกเข้าการแลกเปลี่ยนภายนอกเหล่านี้จึงมีราคาถูกกว่าการกลับมาที่ดาวสวรรค์และสามารถซื้อขายได้ในบริเวณใกล้เคียง สามารถเปรียบเทียบกับเรือรบอวกาศได้ฟรีเพื่อซ่อนความแข็งแกร่งของพวกเขา กลุ่มโจรสลัดบางกลุ่มจะจอดเรือรบอวกาศบางลำบนโลกซึ่งมีจุดแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างปลอดภัยหลังจากถูกปกปิดแล้วแต่ทว่ามันมีฟังก์ชันที่หลากหลายและความหมายของการมีอยู่ของมันยังคงมีความสำคัญมาก ร้านเซียนอยู่กล่าวว่าพวกเขาไม่กลัวการโจมตีโดยตรงของสหพันธรัฐโต้หลัวหรือไม่ หรือกุยติงกล่าวว่าพวกเขาไม่กลัวสิ่งนี้ดาวเคราะห์ประเภทนี้มีทรัพยากรน้อยและเมื่อสหพันธ์โต้หลัวโจมตีที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะยอมแพ้โดยตรงพวกเขาจะได้รับการแสดงพลังอีกมหาศาลมันจะมีแต่จะทำให้สหพันธ์โต้หลัวสูญเสียอย่างหนักโดยไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆร้านเซียนหยูตกตะลึงเจ้าหมายถึงมีอาวุธทำลายล้างสูงที่นี่งั้นเหรอ หรือกุยติงพยักหน้าข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรโดยเฉพาะแต่ว่ากันว่ามันสามารถกระตุ้นแกนกลางของดาวเคราะห์ซึ่งอาจทำให้ดาวเคราะห์ระเบิดได้ดาวเคราะห์ที่กำลังจะระเบิดจะมีพลังขนาดไหนเรือรบอวกาศทุกลำจะถูกระเบิดสำหรับโลกแบบนี้ที่ไม่มีความหมายมากนักสหพันธ์โต้หลัวจึงไม่กล้าที่จะสร้างปัญหาร้านเซียนโยแอบคิดว่าโจรสลัดมีหนทางเอาชีวิตรอดเป็นของตัวเองไม่น่าแปลกใจเลยที่ดาวสวรรค์ดวงนี้จะคงอยู่ได้นานหลายปีลงไปที่การแลกเปลี่ยนกันดีกว่าร้านเซียนโยพูดได้น้ำเสียงโถมหรือกุยติงพาพวกเขาเข้าไปในห้องโถงกว้างดูเหมือนว่าเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรม สถานที่ที่รีบไปถึงคือห้องค้าขายเมื่อพวกเขามาถึงที่นี่ในที่สุดพวกเขาก็เห็นโจรสลัดคนอื่นๆห้องโถงนี้มีโจรสลัดหลายร้อยคนครอบคลุมพื้นที่นับหมื่นตารางเมตร การปรากฏตัวของหลานเซียนหยูและคนอื่นๆไม่ได้ทำให้เกิดความยุ่งยากมากนักโจรสลัดต่างทำสิ่งต่างๆของตัวเองหรือกุยติงพาพวกเขาไปที่เคาน์เตอร์โลหะที่มีโลโก้การค้าเรือรบหลังเคาน์เตอร์โลหะผู้ปฏิบัติหน้าที่กลายเป็นหุ่นจักรกล ธุรกรรมเรือรบใช้สำหรับการประเมินมูลค่าเรือรบภายใต้การจ้องมองของหลานเซียนหยูหลิวกุยติงได้ดำเนินการหลายอย่างในไม่ช้าหุ่นจักรกลก็เงยหน้าขึ้นโดยมีแสงสีแดงกระพริบในดวงตา การประเมินได้รับการอนุมัติยืนยันหมายเลขการเชื่อมต่อแล้วการประเมินเสร็จสิ้นภายในสามชั่วโมงโปรดกลับมาใหม่ภายในสามชั่วโมง แผ่นโลหะหลุดออกจากมือของหุ่นจักรกล หลิวกุยติงหยิบแผ่นโลหะแล้วยื่นให้หลานเซียนหยูด้วยความเคารพเขากระซิบว่าหลังจากการประเมินเสร็จสิ้นพวกเขาจะบอกมูลค่าของเรือประจัญบานทั้งสี่ลำถ้าเราเห็นด้วยเราก็สามารถดำเนินการธุรกรรมต่อไปได้ หลังจากธุรกรรมเสร็จสิ้นแล้วเราก็นำโลหะหายากออกไป การทำธุรกรรมทั้งหมดที่นี่ชำระผ่านโลหะหายากโลหะหายากต่างๆมีมูลค่าต่างกัน หลานเซียนหยูพยักหน้าตกลงพาเราไปที่อื่นเพื่อดูว่ามีอะไรขายบ้างตกลงหลิวกุยติงตกลงและนำหลานเซียนหยูและคนอื่นๆไปยังเคาน์เตอร์อื่นๆหลานเซียนหยูส่งข้อความไปยังเรือรบอวกาศปีกสวรรค์สามสิบสามที่รออยู่ในอวกาศระบุว่าทุกอย่างเป็นปกติในปัจจุบัน และบอกติงซูฮานเกี่ยวกับเวลาการซื้อขายมันแบ่งออกเป็นหลายพื้นที่รวมถึงเวลาที่ค้าขายเรือรบอวกาศที่พวกเขาเพิ่งไป รวมถึงพื้นที่ค้าอาวุธพื้นที่ค้าโลหะพื้นที่ค้าธาตุสิ่งที่ทำให้หลานเซียนหยูประหลาดใจก็คือโจรสลัดส่วนใหญ่ที่มาที่นี่สวมชุดเกราะต่อสู้และหน้ากากและแม้แต่หมวกดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดพยายามซ่อนตัวตนของพวกเขา ในไม่ช้าหลานเซียนหยูก็เห็นพื้นที่การค้าข่าวกรองระดับภูมิภาคที่เขาสนใจ นั่นคือสิ่งที่หลิวกุยติงบอกเขาเกี่ยวกับเรืออวกาศเขาเริ่มสนใจทันทีเพราะข้อมูลนั้นมีมูลค่าสูงเมื่อสัญญาณของเขาหลิวกุยติงได้นำพวกเขาทั้งหมดไปที่หน้าเขตการค้าข่าวกรองในเวลานี้มีโจรสลัดเพียงคนเดียวที่นี่เมื่อเขาเห็นโจรสลัดคนนี้หลานเซียนหยูก็อดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเล็กน้อย นี่คือโจรสลัดหญิงสูงอย่างน้อย หนึ่งจุดแปด เมตรสวมชุดเกราะต่อสู้แสงสีแดงทั่วตัวดูเหมือนเป็นอุปกรณ์ประเภทหนึ่งระหว่างหุ่นจักรกลกับชุดทั่วไป เธอสวมสิ่งที่คล้ายกันบนใบหน้าของเธอผ้าปิดตาปิดครึ่งบนใบหน้าเหลือเพียงดวงตาสีชมพูแปลกๆคู่หนึ่งเท่านั้นผมสีแดงยาวของเธอสยายอยู่ข้างหลังและเธอมีหูแหลมคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากผม เมื่อเห็นโจรสลัดคนนี้หลานเซียนโหยและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อย หลานเซียนโหยเหลือบมองไปที่หูแหลมของหยวนเอินฮุยฮุยที่อยู่ข้างหลังเขาบุคคลนี้มาจากเผ่าเอวหรือไม่เผ่าเอวกลายเป็นโจรสลัดตั้งแต่เมื่อใด แน่นอนว่าหยวนเอินฮุยฮุยก็เห็นมันและก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นทันทีหลานเซียนโหยรู้สึกว่ารัศมีบนร่างกายของเขาผันผวนแล้วรัศมีที่แหลมคมก็ระเบิดออกมา หุยหุยร้านเซียนหยูตะโกน จู่ๆหยวนเอินหุยหุยก็ตื่นขึ้นมา แล้วรัศมีอันแหลมคมของเขาก็อ่อนลง แม้แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้โจรสลัดหญิงที่อยู่ข้างหน้าก็สัมผัสได้ จู่ๆเธอก็หันกลับมามอง กลุ่มโจรสลัดสวมหน้ากากสีดำที่อยู่ด้านหลังเธอ ร้านเซียนหยูยืนอยู่ด้านหน้า มองดูเธออย่างเป็นธรรมชาติ ผู้หญิงคนนั้นสูดจมูกอย่างเย็นชาหันกลับมา และยังคงใช้งานหุ่นจักรกลต่อหน้าเธอ โดยไม่พูดอะไรกับร้านเซียนหยูและคนอื่นๆในขณะนี้เสียงโกรธของหยวนเอินฮุยฮุยก็ดังขึ้นมาว่า มันคือเอี้ยวแห่งความมืด เป็นผู้ทรยศ ร้านเซียนหยูได้ยินเกี่ยวกับกลุ่มนี้เป็นครั้งแรก แต่หลังจากฟังคำพูดของหยวนเอินฮุยฮุย เขาก็เข้าใจว่าเอี้ยวแห่งความมืดและเอี้ยวเหล่านั้นมีความสัมพันธ์ระหว่างบนดวงดาวของเอี้ยว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่กลมกลืนกันมากหลิวกุยติงขยิบตาให้ร้านเซียนหยูและร้านเซียนหยู ก็เดินตามเขาไปด้านข้าง หลิวกุยติงกระซิบว่าเมื่อกี้คนของท่านปฏิบัติต่อโจรสลัดหญิงหรือไม่ หากเขาสนใจข้าสามารถช่วยให้เขาพูดคุยได้ ร้านเซียนหยูเหลือบมองเขาและบอกว่าไม่จำเป็น เจ้ารู้จักที่มาของเธอไหม หลิวกุยติงกล่าวว่า เมื่อดูโลโก้บนชุดเกราะบนหน้าอกของเธอ ดูเหมือนว่าเธอจะมาจากกลุ่มโจรสลัด เจ้ารู้จักโจรสลัดป่าแห่งความมืดแค่ไหน โจรสลัดพวกนี้อยู่ในป่าหรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ